สวัสดีครับชาวราศีกันย์ครับ ลองมาดูกันนะครับว่าครึ่งปีหลังนะครับ ดวงของคุณพลังงานของคุณนะครับ สิ่งดีๆ หรืออะไรก็ตามที่คุณถูกดึงดูดให้มาเจอนะครับ เรื่องราวในครึ่งปีหลังตรงนี้ของคุณจะเป็นอย่างไร ในพลังงาน ภาพรวมนะครับของ ไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ก็ใครที่มาเจอคลิปนี้นะครับ ในราศีกันย์หรือลัคนากันนี้นะครับ คุณอาจจะดึงดูดนะครับ ให้มารับ message บางอย่างนะครับ ใครที่เพิ่งมาเจอช่อง นี้นะครับ Tarot Knowledge Oracle นะครับ ก็Quantum The Oracle นะครับ ก็ลองมาฟังกัน ขอจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทิศเปิดทางให้พลังงานของชาวลัคนาราศีกันย์ที่มาเจอคลิปนี้นะครับ ครึ่งปีหลัง 2024 นี้นะครับเป็นอย่างไร มีไพ่ราศีธนูขึ้นมาครับ Adventure Step out into new territory ครับ พลังงานของ passion พลังงานของธาตุไฟ พลังงานของการกระทำความกระตือรือร้นนะครับ Free Spirit ครับ หมายเลข 23 Moon in Aquarius ครับ พลังงานของราศีตุล Inner Wild Child Awake นะครับ มันเหมือนกับว่าครึ่งปีหลังเนี่ย ตัวคุณจะได้ออกไปทำอะไรใหม่ๆ มันเป็นสัญญาณของเฟสใหม่ของชีวิตสัญญาณของ การเริ่มต้นทำเรียนรู้เติบโตในเรื่องราวใหม่ๆ มันอาศัยความกล้า มันอาศัยความเชื่อในตัวคุณด้วยครับ Free Spirit ขึ้นมาเนี่ย คือคุณจะออกจาก comfort zone ตัวเองก็ได้ หรือเอาชนะตัวเองนะครับ challenge มันมี challenge ที่คุณ challenge ตัวคุณเองอะแล้วคุณสามารถที่จะ พาตัวเองออกไปลองออกไปทำออกไปเรียนรู้ในบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆนะครับ มีอะไร อีกนะครับ Courage ครับ Moon in Aries ครับ เลขของคุณเนี่ยอาจจะเกี่ยวพันกับหมายเลข 2313 นะครับ หมายเลข 9 นะครับ น่าจะเป็นหมายเลข 3 เนาะ Angel Number หมายเลข 3 หมายถึงการริเริ่มสร้างสรรค์ หมายถึงการทำการลอง believe in yourself ครับ คือความเชื่อในตัวเองนั่นเอง อย่างที่ผมบอกตอนแรกเลย มันเหมือนกับว่าในครึ่งปีหลังเนี่ย ชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์นะครับ มันคือการทำบางสิ่งบางอย่างใหม่ คือการออกไปลองทำนะครับ ในสิ่งใหม่ๆ ที่คุณอาจจะไม่เคยทำอาจจะเป็นงานนะครับ อาจจะเป็นองค์ความรู้ใหม่ๆนะครับ หรือการเรียนรู้ก็ได้ บางคนมีแนวโน้มของการเดินทางไกลนะครับ มีดาวนะครับที่มันไปประจำอยู่ในเรือนที่ 9 ครับ เกี่ยวกับการต่างประเทศ มีแนวโน้มของพลังงานของได้ไปต่างประเทศนะครับ หรือแนวโน้มของการผ่าน หรือ ผ่านวีซ่านะครับ หรือแนวโน้มของเขาเรียกว่ามีโอกาสการเติบโตในเรื่องราวของต่างภาษานะครับ ต่างประเทศนะครับ อะไรแบบนี้ แต่มันมาพร้อมกับการที่คุณ take action ให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็พลังงานที่สำคัญเลยที่จะช่วยเสริมคุณคือ positive energy ครับ มันมี message ที่ขึ้นมาคือ optimistic ครับ คือการมองโลกในแง่ดี คือการมอง ถึงโอกาสหรือการมองเห็นถึงโอกาสในการเติบโตหรือโอกาสดีๆในชีวิตของคุณ พลังงานของราศีกันย์ในครึ่งปีหลังเนี่ย ถ้าคุณขับเคลื่อนด้วย energy ของ ความกระตือรือร้น ความลุย ความอดทน การทำในเป้าหมายของคุณหรือตามเป้าหมายของคุณด้วยความเชื่อนะครับว่าเฮ้ยมันจะดีมันจะ work มันจะได้ผลดีหรืออะไรต่างๆ มันจะเป็นแบบนั้นครับเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงผีเสื้อคือ จากดักแด้กลายเป็นผีเสื้อนั่นแสดงว่าคุณกำลังเติบโต คุณกำลังขยายตัวเองสู่ศักยภาพอะครับที่ไม่สิ้นสุดของคุณสู่ศักยภาพใหม่ๆของคุณก็ได้ ในไพ่ใบนี้มันคือ เขาเรียกว่าในครึ่งปีหลังมันเป็นระยะยาวครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณไปเรียนรู้ตรงนี้มันคือ long distance นะครับ คือ การเดินทางในระยะยาวของคุณ มันอาจจะเป็นการท่องเที่ยวก็ได้สำหรับบางคนมันอาจจะเป็นการไปเรียน การไปทำงานต่างประเทศนะครับ หรือมันอาจจะเป็นการเรียนในทักษะบางอย่างที่ต้องใช้ระยะเวลานะครับ มากกว่า 9 เดือนขึ้นไป หรือคุณอาจจะเป็นการเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับ คุณต้องให้เวลาตัวเองนะครับ 6 เดือนขึ้นไปนะครับ คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตของตัวคุณหรือ การพัฒนาตัวเองก็ได้นะครับ เนี่ยมันเป็นพลังงานของในลักษณะของการพัฒนาตัวเองได้ด้วยนะครับ ในลักษณะประมาณนี้ แล้วก็ในครึ่งปีหลังผมรู้สึกว่าคุณจะเห็น หรือคุณจะได้ยินตัวเองมากขึ้น มันเหมือนกับว่าคุณจะเห็นว่าคุณต้องการอะไร คุณไม่ต้องการอะไรครับ คุณจะตัดสิ่งที่มันเป็น toxic หรือมลพิษ หรือสภาพแวดล้อมที่มันไม่ใช่อะแล้วพาตัวเองไปสู่สิ่งที่ใช่มากขึ้น ไพ่ใบนี้คือ Free Spirit นั่นแสดงว่าคุณจะเลือก สิ่งต่างๆที่เข้ามา หรือคุณอนุญาตให้อะไรเข้ามาในชีวิตคุณ มันมาจากตัวคุณแบบ 100% เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณจะต้อง connect กับตัวเองมากขึ้น คุยกับตัวเองมากขึ้น ไพ่ Aquarius อะครับ คือราศีกุมเนาะพลังงานของธาตุลม มันอาจจะเป็นการสื่อสาร การคุยกับตัวเองนะครับ มากขึ้น หรือการรับผิดชอบชีวิตของตัวคุณมากขึ้น ผ่านการกระบวนการทั้งการคิดวิเคราะห์ และการฟังสัญชาตญาณของตัวคุณมากขึ้นนั่นเอง มันอาจจะเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีไอเดีย ดีๆ ไอเดียใหม่ๆ ที่มันกำลังไหลลื่นมาให้คุณ ผมเชื่อว่าในครึ่งปีหลังมันจะมีไอเดียบางอย่างนะครับ ที่มันผุดขึ้นมาหรือมันปิ๊งแวบขึ้นมาเนี่ยให้คุณ นะครับ ดังนั้นต้องสังเกตดีๆ ต้องจดนะครับ ก็ได้ในลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในหมายเลข 13 เนี่ยนะครับ courage คือความกล้าเนาะชาวราศีกันย์เนี่ยอาจจะพูดถึงความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ถ้าคุณคาดหวังให้ดวงคุณเปลี่ยนแต่คุณทำแบบเดิม ดวงคุณไม่เปลี่ยนแน่นอน ดังนั้นเนี่ย มันอาจจะมาจากการเปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนคลื่นความถี่เปลี่ยน vibration ของคุณนะครับ ให้มันดีขึ้น กระตือรือร้นมากขึ้น enjoy มากขึ้น มันเหมือนกับว่าคุณมีความเชื่อมั่นแล้วก็มีอิสระในตัวเองมากขึ้น มันเป็นเหมือนพลังงานของความอิสระบางอย่าง คุณอาจจะเป็นเขาเรียกว่าตัดสินใจได้อย่างอิสระมากขึ้น มันเหมือนกับว่าชีวิตอิสระมากขึ้นนะครับ หรือมันมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่คุณกำลังอยากจะทำเนี่ย โปรเจกต์ไอเดียเนี่ยดีๆอะครับ มันออกมานะครับในครึ่งปีหลังนี้ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ มีอะไรอีก ครึ่งปีหลังนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ หรือลัคนากันย์นะครับ พลังงานในครึ่งปีหลังเป็นอย่างไร ดูเป็นการเริ่มต้นที่ดีเหมือนกันกับชีวิตของคุณ First House ครับ Home นะครับ หมายเลข 42 นะครับ บ้านครับ เรือนที่ 4 นั่นเอง ก็อาจจะเป็นลักษณะของบางคนจากบ้านน่ะทำงานไม่อยู่กับที่ไม่ได้อยู่กับบ้านนะครับ หรือมีแนวโน้มของการเปลี่ยนที่อยู่อาศัย บางคนอาจจะเป็นการเปลี่ยนจากประเทศไทยไปอยู่ต่างประเทศนะครับ ย้ายบ้านใหม่นะครับ สภาพแวดล้อมใหม่นะครับ หรือบางคนย้ายเข้าไปอยู่คอนโดใหม่นะครับ เนี่ยมันเป็นพลังงานของพลังงานใหม่ๆ เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นไปพักต่างอากาศไปเที่ยว เปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนที่นอน <laughs> เปลี่ยนที่นอน เปลี่ยนสถานที่พักผ่อนอะไรแบบนี้ มันอาจจะเป็นระยะสั้นๆก็ได้ หรือบางคนอาจจะเป็นในระยะยาวก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าพลังงานที่ขึ้นมามันเหมือนกับว่าบางคนต้องจากบ้านนะครับ เดินทางไกลอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือบางคนนะครับ ได้รับการ support การสนับสนุนจากที่บ้านนะครับ ไปเติบโตในที่ที่ไกลบ้านอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือบางคนอาจจะย้ายกลับมาอยู่บ้านนะครับ ก็ได้ในลักษณะประมาณนี้นะครับ ขอมาดูในพลังงานของไพ่ทาโร่หน่อย ชาวลัคนาราศีกันย์ที่มาเจอคลิปนี้ครับ ดวงของคุณครึ่งปีหลัง พลังงานในครึ่งปีหลัง Seven of Cups ครับ ไอเดียนะครับ choice ตัวเลือกนะครับ ทางเลือก การตัดสินใจ หรือการออกไปทำอะไรบางอย่างที่เนี่ยมันเป็นไพ่ไอเดียละ แล้วมันมีไพ่พลังงานของไอเดียขึ้นมานะครับ นั่นแสดงว่าครึ่งปีหลังเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณจะสร้างบางสิ่งบางอย่างเนาะ อาจจะเป็นการสร้างธุรกิจใหม่ อาจจะเป็นการขยับขยายธุรกิจ ขยายรากฐานช่องทางรายได้ที่มันเยอะมากขึ้นให้กับคุณก็ได้ หรือการไป ได้ไปตามที่คุณ manifest ไว้นะครับ Nine of Wands นะครับ 9 ไม้เท้า Six of Swords ครับ 6 ดาบ Page of Wands นะครับ Page of Wands เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นเทรนนีนะครับ ลองงานฝึกงานนะครับ เรียนรู้นะครับ การเรียนนะครับ Queen of Swords Two of Cups ครึ่งปีหลัง นะครับ Knight of Coins อัศวินเหรียญ มี The Lover ว้าว มันเหมือนกับว่ามันเป็นพลังงานของการ attraction นะครับ หรือการดึงดูดเข้ามาของสิ่งที่มันคู่ควรกับคุณนะครับ มันอาจจะเป็นงานก็ได้ ไพ่ความรักขึ้นมา 2 ใบนะครับ ทั้ง Two of Cups ทั้ง The Lover มันอาจจะเป็นสัญญาณดีๆของการเริ่มต้นสิ่งที่รัก อิสระนะครับ หรือได้ทำได้ใช้ชีวิตนะครับ ในแบบที่คุณอยากจะใช้ หรืออาจจะเป็นพลังงานของคู่รักคนรักนะครับที่มันดีมากขึ้น หรือการมาเจอกันนะครับของคู่นะครับของ twin flame นะครับของ soulmate นะครับหรือของคนที่เข้ามาเพื่อเติมเต็มคุณก็ได้ นะครับ หรืออาจจะเป็นหุ้นส่วน partner ที่เข้ามาในเรื่องราวของงาน ในเรื่องราวของธุรกิจ มีการคุยธุรกิจหรือการดีลกันในธุรกิจนะครับ ที่มันเป็นเงินใหญ่ก็ได้นะครับ เงินเยอะๆนะครับก็ได้ ครึ่งปีหลังนะครับ ดูเป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลง หรือการจบสิ้นจากสิ่งที่ไม่ใช่ไปสู่สิ่งที่ใช่มากขึ้นนะครับ ถ้าคุณแบบเพิ่งจบความสัมพันธ์เนาะ บางคนก็อาจจะ กลับมาเหมือนเดิมหรือการออกไปเจอคนใหม่ๆก็ได้ ครึ่งปีหลังนะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ King of Swords ครับ แล้วก็มี9ถ้วย พลังงานนะครับ แล้วก็ใต้สำรับมี The Hermit ด้วยครับ ต้องบอกว่ามันเป็นทั้ง มันเหมือนเป็นการเดินทางอะครับของตัวคุณเพื่อการเติบโตขึ้น ทั้งในเรื่องราวของอาชีพการงานในเรื่องราวของธุรกิจ แล้วก็บางคนเป็นการเดินทางท่องเที่ยวทางจิตวิญญาณ หรือการเติบโตทางจิตวิญญาณ การ หลุดพ้นนะครับจากสิ่งเก่าๆไปสู่สิ่งใหม่ก็ได้นะครับ มี Six of Swords ครับ 6 เหรียญขึ้นมาด้วย นั่นแสดงว่ามันเหมือนเป็นการ move on มันเหมือนเป็นการตัดสินใจอย่างกล้าหาญที่จะออกไป สู่สิ่งที่ดีกว่า บางคนอย่างที่ผมบอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องงาน เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับ เกิดขึ้นมาเพราะว่ามี The Moon ขึ้นมาด้วย The Moon นะครับ คือเสียงภายในสัญชาตญาณ บางคนอาจจะมีความกังวลว่าเฮ้ยจะไปเริ่มงานใหม่ดีไหม หรือจะไปทำงานนั้นดีไหม หรือจะเปิดธุรกิจดีไหม หรือจะ ลองพาตัวเองไปเรียนรู้อะไรบางอย่างดีไหมเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะมีแนวโน้มนะครับที่แบบคุณพาตัวเองไปลองนะครับ ลองเลยครับให้คุณได้รู้อะครับ คุณจะได้รู้ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบ เนี่ยมันเป็นไพ่ของการลอง บางทีคุณอาจจะไปลองเรียนรู้แล้วคุณอาจจะชอบก็ได้ หรือครั้งแรกคุณทำมันอาจจะยังไม่เป็นที่น่าพึงพอใจ แต่คุณไม่ได้ล้มเลิกเป้าหมาย ไม่ได้ล้มเลิกความฝันของคุณนะครับ มันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยได้รับสิ่งดีๆก็ได้ ถามว่ามันมีแนวโน้มของการเติบโตในตำแหน่งขึ้นมาได้ไหมนะครับ มันมีไพ่ Queen of Swords กับ King of Swords มันก็อาจจะเป็นในเรื่องราวของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือพลังงานของ leader อะครับ หรือของผู้นำเนี่ยเกิดขึ้นมา สิ่งสำคัญเลยในครึ่งปีหลังในเรื่องราวของการงานของคุณคือต้องใช้ความอดทนนะครับ ต้องใช้ใจ ต้องใช้ไฟนะครับ passion คุณอาจจะหมดไปแล้วก็ได้ เมื่อเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่าง ใหม่มันมี passion อยู่ แต่เมื่อทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็เป็น routine เดิมๆเนาะ ดังนั้น passion มันหายไป แต่สิ่งที่อยู่คือต้องใช้ความรักนะครับขึ้นมา เนี่ยไพ่ Two of Cups กับ The Lover มันอาจจะเป็นความรักในงาน ความรักในการท่องเที่ยว คุณบางคนอาจจะเป็นคนที่อยู่กับที่ไม่ได้ อยู่กับที่นานๆแล้วแบบมีความเบื่อเนาะ มันอาจจะเป็นพลังงานของคนที่ชอบการเดินทาง การท่องเที่ยว ชอบอะไรแปลกๆใหม่ๆ ชอบสิ่งที่น่าตื่นเต้น น่าตื่นตาอะไรแบบนี้ 9ถ้วยขึ้นมา 9ถ้วยคืออะไร คือความปรารถนานะครับ แน่นอนว่าในครึ่งปีหลังมันอาจจะมีความปรารถนาบางอย่างของคนที่มันเกิดขึ้นเป็นความจริง ความปรารถนาตรงนี้ของคุณเนี่ยสำหรับผมมองว่ามันคือกฎแรงดึงดูดที่มันทำงานนะครับ คุณใช้กฎแรงดึงดูดในการได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา อาจจะเป็นงานที่คุณปรารถนา อาจจะเป็นตำแหน่งที่คุณปรารถนา อาจจะเป็นประเทศที่คุณปรารถนา ไม่ว่าคุณจะไปทำงานหรือไปเที่ยวก็ตามนะครับ ใช้กฎแรงดึงดูดนะครับของคุณนั่นเอง แล้วก็ถ้าคุณกำลังแบบเริ่มต้นทำธุรกิจอยู่นะครับแบบคุณเพิ่งเริ่มต้นเลยมาเจอคลิปนี้แล้วคุณเพิ่งเริ่มต้นเริ่มทำเริ่มสร้างธุรกิจของคุณ ให้เวลากับตัวเอง 6 เดือนขึ้นไปถึง 9 เดือนนะครับ คุณจะเห็นว่า คุณมัน work หรือไม่ work นะครับ ขอดู เพิ่มเติมนะครับ คำแนะนำเพิ่มเติม สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ครึ่งปีหลัง Reconciliation ครับไพ่ใบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณต้องฟังตัวเองมากขึ้น คุณต้อง balance ชีวิต balance อารมณ์นะครับ balance ความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น มันเหมือนกับว่าเมื่อคุณ connect กับตัวเอง เมื่อคุณเชื่อมต่อกับตัวเองได้ครับ มันจะมีไอเดียดีๆเนี่ยเกิดขึ้นมาให้คุณ ไอเดียในการสร้างเงินนะครับ ไอเดียในการสร้างอาชีพ หรืออย่างหนึ่งมันเป็นพลังงานของการ reunion มาเจอกันของความสัมพันธ์นะครับ คนเก่าๆอาจจะกลับมานะครับ เรื่องราวเก่าๆ เหตุการณ์เก่าๆ ไอเดียเก่าๆ ที่คุณเคยคิดอยากจะทำแต่คุณไม่ได้ทำสักทีอะครับ ในครึ่งปีหลังมันอาจจะแบบ เอามาปัดฝุ่นทำใหม่ก็ได้อะไรแบบเนี้ย การเรียนรู้การลงทุนในตัวเองนะครับ ครึ่งปีหลังนะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์เป็นอย่างไร ความใจดีนะครับ การแบ่งปันต้องบอกว่าพลังงานของการเงินของคุณ ไพ่ใบนี้คือความอ่อนโยน มันเหมือนกับว่าการ support การสนับสนุน การช่วยเหลือนะครับ หรือความเมตตา จาก คุณได้รับหรือคุณแบ่งปันออกไปให้กับผู้คนคำแนะนำสำหรับคุณนะครับ มันเหมือนเป็นการแบ่งปันออกไป ความใจดี การมีน้ำใจนะครับ เมื่อคุณมีน้ำใจ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน คุณแบ่งปันสิ่งที่คุณอยากจะได้ นะครับ เช่น คุณอยากจะได้เงินเนาะ คุณแบ่งปันเงินออกไป โดยการช่วยเหลือคนอื่น มันก็จะเป็นพลังงานของกฎของการให้และการรับนะครับ คุณก็จะได้รับอะไรดีๆกลับมาเหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าคุณจะมีเงินนะครับ มีเงิน ไม่ได้ลำบาก พลังงานของคุณในครึ่งปีหลังไม่ได้ลำบาก มีเงินได้กิน มีเงินได้ใช้ มีเงินได้แบ่งปัน ได้ทำบุญ หรือคุณจะไปเขาเรียกว่าเนี่ยไปสถานสงเคราะห์เด็กอะไรแบบนี้ไปบริจาค ไปแบ่งปันอะไรดีๆให้เขาอะครับ ไพ่ใบนี้ฝันกลางวันคือการท่องเที่ยวนะครับ การท่องเที่ยวการเดินทางและพูดถึงได้ว่ามีไอเดียอะไรจงลงมือทำนะครับ มีเป้าหมายอะไรจงลงมือทำนะครับ เดี๋ยวไอเดียมันจะหายไป บางทีไอเดียที่คุณมีอ่ะมันมาแป๊บเดียวอ่ะแต่มันอาจจะเป็นไอเดียที่สร้างเงินนะครับ สร้างรายได้ให้กับคุณก็ได้ ซื่อตรงครับไพ่ใบนี้ซื่อตรงหมายถึงการ balance ก็ได้หมายถึงความยุติธรรมก็ได้นะครับหมายถึงการตัดสินใจก็ได้นะครับหมายถึงเรื่องราวของคดีความหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็อาจจะเป็นในลักษณะของ การจัดสรรปันส่วนการเงินที่ดีนะครับการบริหารจัดการการเงินที่ดีหรือถ้าใครทำงานอยู่มันก็อาจจะต้องใช้เขาเรียกว่า เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับแต่เราไม่ได้มีความแบบ ไม่ได้เป็นคนอ่อนแออะไรแบบนี้ในงาน มีอะไรอยากจะแนะนำอีกนะครับ ในครึ่งปีหลัง ไพ่ใบนี้อาจจะเกี่ยวกับคดีความความยุติธรรมนะครับกฎหมายนะครับเรื่องราวของกฎหมายคุณจะไปเรียนกฎหมายดีไหมจะไปต่อกฎหมายที่ไหนดีอะไรแบบนี้นะครับ ก็ อาจจะมีเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยครับได้ The Lover ขึ้นมาอีกแล้วความสัมพันธ์มันต้องมาพร้อมกับพลังงานของความรักแน่เลยดังนั้นพลังงานของความรักของคุณเนี่ยจะ support จะสนับสนุนคุณมากๆเลยนะครับ ความรักในที่นี้ไม่ใช่แค่คู่ รักในตัวเอง รักในงาน นะครับรักหรือการเห็นคุณค่าในงานเห็นคุณค่าในเงินการขอบคุณเงินการขอบคุณคู่ที่ดีและความสัมพันธ์ตรงนี้มันไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ในความรักของคู่แฟนอย่างเดียวอะไรแบบนี้แต่มันอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีเจ้านายที่ดีทีมที่ดีลูกค้าที่น่ารักผู้สนับสนุนที่น่ารักของช่องอะไรแบบนี้ แบบนี้ก็ได้นะครับ อาจจะมีสิ่งดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นสำหรับคุณนะครับชาวราศีกันย์ก็ประมาณนี้เลยครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณนะครับขอบคุณครับ